สวัสดีครับผมป้อนเดอะสตอรี่วันนี้เนี่ยเราก็กลับมาเปิดร้านกันอีกเช่นเคยนะครับผมจากเมื่อวานใช่ไหมครับเราก็ได้ไปเจอเรื่องที่แบบมันอบอุ่นใจผมมากๆนะผมเพราะว่าในที่สุดนะครับคุณลูกับคุณเบลลี่เนี่ยก็ปรับความเข้าใจกันได้นะครับแล้วก็คืนดีกันแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับเรื่องราวความรักมันก็ไม่ได้จบลงแค่ตรงนี้เนาะเราก็ต้องรอดูกันระยะยาวนะผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะผมส่วนของคุณเฟย่าเนี่ยก็เป็นช่วงเร่งงานของเขาเนาะก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเขาเนี่ยจะเสร็จตอนไหนนะครับผมเพราะว่า deadline เนี่ยก็เริ่มใกล้เข้ามาจี้ตูดเขามากๆแล้วนะครับส่วนของคุณกาล่าเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ peak มากครับที่อยู่ๆเขาก็มาในร่างของมนุษย์หมาป่านะดีที่ว่าเขาไม่ได้ทำร้านเราพังนะครับเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าในวันนี้เนี่ยเขาจะมีเล่าถึงคุณกาล่าหรือเปล่าหรือว่าคุณกาล่าเนี่ยจะมาที่ร้านเราไหมนะครับในคืนนี้นะเพราะงั้นก็ลองไปดูเลยครับผม let's go ยินดีต้อนรับครับ โอ้โหสภาพเดิมเลย สวัสดีเฟย่า หา ไง นอนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย ก็นอนเหมือนคนอื่นนั่นแหละ นอนไป6 ชั่วโมง <laughs> เดี๋ยว เมื่อคืนเหรอ เปล่าทั้งอาทิตย์รวมกันได้6 ชั่วโมงเดี๋ยว <laughs> ไม่แปลกเลยที่สภาพเป็นงี้ ไม่ดีเลยนะ พักบ้างเถอะ ไว้งานเสร็จก่อนละกัน คิดอะไรอยู่เหรอเนี่ย เงียบไปเลยนะนาย แล้วมีแผนว่าไงบ้าง ตอนนี้ที่พูดก็คือตอนนี้เลยใช่ไหม ก็ว่าจะไปล้างหน้า ทำให้ตัวเองไม่ดูเป็นศพนะ แล้วก็ค่อยกลับมาทำงานต่อโอ้โหอยากจะทำงานต่ออีกนะเฟย่า ให้ตายเถอะ รู้ใช่ไหมเนี่ยว่าห้องน้ำอยู่ไหน โอเคให้เขาไปล้างหน้าล้างตาก่อนนะครับ โอเคค่อยดีขึ้นหน่อย เอาล่ะฉันคงต้องสั่งอะไรสักหน่อยละ เฟย่า เธอเพิ่งถูกไล่ออกมา อย่าเพิ่งเอาเงินมาลงกับร้านเลยนะ แปลกจัง ที่นายพูดออกมาแบบนั้นนะ ฉันรู้ เธอเองก็เป็นขาประจำมาหลายปี ถ้าอยากได้บรรยากาศ เธอมาทำงานเฉยๆก็ได้ ไม่ได้หรอก คืนนี้นายก็ยังไม่มีลูกค้าสักคน แล้วถ้าร้านถูกปิดฉันจะไปไหนต่อได้ล่ะ มันไม่เป็นแบบนั้นหรอก แน่ใจได้ยังไง เอาน้ำไปแล้วก็ไปทำงานต่อซะ โอเคไหม แต่ มีคนมาครับ เห็นไหม ลูกค้ามาแล้ว ไม่ต้องห่วงฉันหรอก <laughs> คุณกาล่า โอ๊ะ เขาจะจำเรื่องเมื่อคืนได้เปล่าวะทุกคน ไงคะ กาล่า เหมือนจะจำไม่ได้เลย มีอะไรหรอ รู้นะ ว่าคุณเป็นคนไม่ค่อยพูดน่ะ สงสัยฉันคงต้องกระตุ้นสินะ เฮ้ย มาแนวซีเรียสป่ะเนี่ย เฟย่า ปังปิ้ง ผมต้องขอโทษสำหรับเรื่องเมื่อวานจริงๆนะครับ โอเค แสดงว่าเขาก็ยังจำได้อยู่นะครับ กาล่า นี่ไม่เป็นไรน่ะ ไม่มีใครเจ็บตัวสักหน่อย จริงไหมล่ะ ร้านก็ไม่ได้มีอะไรพังด้วย อย่าคิดมากไปเลย กาล่า ก็เหมือนที่เฟย่าพูดนั่นแหละครับ ร้านเราไม่มีอะไรเสียหาย แล้วก็ไม่มีใครเจ็บตัวด้วย เขาคงรู้สึกผิดแหละเนาะ แต่ผมก็ต้องชดใช้กับปัญหาที่ผมก่อ แล้วก็ที่ทำให้พวกคุณกลัวด้วย ต้องมีอะไรที่ผมพอทำได้บ้างแหละ แล้วทำไมคุณไม่เลี้ยงเครื่องดื่มคุณผู้หญิงคนนี้ล่ะครับ ผมว่าเธอต้องยินดีรับมันแน่ นี่หมายความว่าไงกัน อยากจะดื่มอะไรไหมเฟย่า ไม่ค่ะ ไม่เป็นไรจริงๆ กาล่า แต่ผมอยากเลี้ยงจริงอะนะ ไม่ต้องก็ได้ เราไปเถอะครับ อย่างน้อย มันก็ช่วยให้ผมหยุดรู้สึกผิดได้ ก็ได้ก็ได้ ขอกาแฟที่ไม่ใช่เอสเปรสโซ่นะ เอาเป็นของที่มีคาเฟอีนน้อยๆหน่อย รู้วิธีทำ sugar and spice ไหม ที่ใส่อบเชยน่ะเหรอ นั่นแหละ ขอ sugar and spice ด้วย Yes โอเค โอ้โห Sugar and Spice สำหรับสาวเกรียนแตกมาแล้ว เฮ้ย ดูดีใช้ได้เลย ไม่ด่าก็ได้ ไงเป็นไงทุกคน ขอบคุณนะคะ กาล่า ไม่เป็นไรครับ นี่ปังปิ้ง แน่ใจนะ ว่าไม่มีอะไรให้ผมช่วยจริงๆนะ ไม่มีเลยครับ กาล่า อย่าห่วงนะ แต่ถ้าว่ากันตามตรง มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมอยากรู้นะครับ เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ นั่นน่ะสิทุกคน ถ้าฉันจำไม่ผิด ปกติคุณต้องอยู่บ้านในช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงใช่ไหมคะ ปกตินะใช่ แต่เมื่อวานเกิดเหตุด่วนที่โรงพยาบาลน่ะ โอ้ ก็ว่าอยู่ เหตุด่วนแบบไหนเหรอคะ เมื่อวานมีคนมาโรงพยาบาลกันเยอะมาก หลังจากที่มีการประกาศ การประกาศเหรอ เรื่องขายยาเปล่าวะทุกคน มีการประกาศว่ายาระงับอาการกลายร่างของรัฐเนี่ยจะออกวางขายเร็วๆนี้น่ะ จริงด้วยนะครับ แล้วที่ปล่อยข่าวนั้นออกมาในช่วงพระจันทร์เต็มดวงมันเป็นอะไรที่โง่สิ้นดีเลย ก็จริงอะทุกคน มีพวกมนุษย์หมาป่าที่สติไม่อยู่กับตัวมากันเยอะ มาถามเรื่องยา ที่ยังไม่ถูกปล่อยออกมาขายจริงๆด้วยซ้ำ แต่ในประกาศบอกว่ามันยังไม่พร้อมขายไม่ใช่หรอ หัวก็โจทย์ชัดเจนว่าเร็วๆนี้นะ แล้วเธอคิดว่าคนส่วนใหญ่จะอ่านเกิน8บรรทัดหรอ <laughs> โคตรแรง แค่เห็นพาดหัว ก็รีบมาที่โรงพยาบาลกันแล้ว มันสะท้อนให้เห็นถึงโลกความเป็นจริงเลยนะครับ ว่าแบบ ในโลกความเป็นจริงของเรามันก็แบบมีอย่างเงี้ย อ่านแต่พาดหัวข่าวอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้อ่านในความข้างในเนาะ มันทำให้แบบบางคนก็ตีความไปผิดไปแล้วเนาะ มันก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่จะโทษพวกเขาก็ไม่ได้หรอก การที่รู้ว่ายาระงับอาการที่ขายตามท้องตลาดมันเป็นของอันตรายน่ะ สำหรับบางคนเขาไม่เข้าใจกันหรอก สุดท้ายผมก็ต้องมานั่งอธิบายให้พวกนั้นฟังกันเป็นโหลเลย แล้วก็ต้องจับพวกที่กลายร่างเข้าห้องกักอีก คงจะลำบากน่าดูเลยใช่ไหมคะ ใช่ จับขังจนเหลือห้องไม่พอเลย เพราะแบบนั้นแหละ ตอนเลิกกะ ผมก็เลยรีบกลับบ้านเลย ปกติแล้วผมจะขอให้เพื่อนขังผมไว้ในห้องกักตัวนั่นแหละ แต่รอบนี้มันเต็ม ผมก็เลยต้องรีบกลับบ้าน แต่มันก็ช้าไป โชคยังดีที่ผมอยู่แถวนี้พอดี ก็เลยฝืนสังขารรีบมาที่นี่ยังไงล่ะ นี่กาล่า ขอถามอะไรสักหน่อยสิ ครับผม คุณคงจะไม่ทำใครเจ็บตัวระหว่างทางใช่ไหม เท่าที่จำได้ก็ไม่นะ <laughs> เท่าที่จำได้นะทุกคน ผมไม่เห็นรอยเลือดที่เสื้อด้วย แบบนั้นก็ดีไป แต่จากเรื่องเมื่อวานนี้ นี่อาจจะฟังดูมั่นใจเกินไป แต่ผมก็ควบคุมตัวเองได้มากพอที่จะไม่ให้ไปทำร้ายใครได้ ตราบใดที่ผมมีสิ่งจูงใจอยู่กับตัว ปกติแล้วมันมักจะจบลงที่ผมทำร้ายข้าวของรอบๆ ที่แย่กว่านั้นก็คือทำร้ายตัวเอง โอ้ ถึงคุณจะเป็นอย่างที่ว่ามา แต่ผมก็ดีใจที่คุณไม่ได้ทำร้ายใครนะ มองโลกในแง่ดีตลอดเลยนะ นายเนี่ย ก็มันเป็นหน้าที่นี่นะ ขอบคุณพวกคุณสองคนมากนะ มันมีความหมายกับผมจริงๆ แต่ได้โปรดเถอะครับ ถ้ามีอะไรที่ผมพอชดใช้ หมายถึง ถ้ามีอะไรที่ผมพอช่วยได้แล้วก็ บอกผมมาได้นะครับ ได้เลยครับผม แต่ตอนนี้ ผมขอสั่งอะไรสักหน่อยก็แล้วกัน ครับ อยากจะดื่มอะไรดีครับ ขอแบบเมื่อวานเลย โอเค เดี๋ยว ผมตรวจทานดูอีกรอบนะครับ จะได้ไม่ลืมนะ ของที่คุณกาล่าขาดไม่ได้ก็จะเป็นชานมขิงนะทุกคน ชานมและขิง โอเค เสิร์ฟ แตนแตนแตนเสิร์ฟเลย เครื่องดื่มสุดพิเศษมาแล้วครับ ขอบคุณครับ มีเหมือนมีข้อความเข้านะ ผมน่ะได้เครื่องดื่มนี่ช่วยไว้เยอะเลย ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่คุณช่วยผมคิดไปขึ้นมาน่ะ จะว่าไปกาล่า ตอนนี้คุณก็มั่นใจได้ว่าเครื่องดื่มนี่ช่วยระงับอาการกลายร่างของคุณได้ ทำไมคุณไม่สั่งใส่ขวดแล้วก็พกไปกินเลยล่ะ ความคิดดีเหมือนกันนะ แต่มันต้องอุ่นนี่สิ สงสัยคุณต้องใช้ขวดแบบสุญญากาศ ไว้เดี๋ยวผมค่อยลองตอนพระจันทร์เต็มดวงคราวหน้าละกัน อย่าห่วงไปเลยเฟย่า คราวหน้าผมคงอยู่บ้านนั่นแหละ คงไม่เสี่ยงออกมาอีกแล้ว ก่อนที่จะรู้แน่ๆว่ามันจะได้ผลไหม เฮ้อ อะ มีคนมาครับ อะไรน่ะ <laughs> แล้วดูหน้าดิ หน้าบูดเป็นตูดเลยนะ ละเลเชล เกิดอะไรขึ้นหรอ จะอะไรซะอีกล่ะ เรื่องพ่อเหรอ ก็ใช่ไง ไม่รู้ว่าคิดอะไร อยู่ดีๆ ก็มาหลังเวทีคอเชล่า แล้วก็มาหาเรื่องผู้จัดการของฉัน หา แต่ก่อนจะต่อ ปังปิ้ง ขอลาเต้ด้วยค่ะ กาแฟลาเต้นะทุกคน กาแฟลาเต้ กาแฟนมนมนะ กาแฟ <laughs> ผมแบบบางทีผมเจอเขาขอลาเต้อย่างเงี้ย ผมชอบไปคิดว่าแบบเป็นลาเต้แบบอื่นนะครับ แล้วผมก็ชอบชงผิดแบบบ่อยมากอะทุกคน มา ผมจะมาทำลาเต้อาร์ตให้กับคุณเลเชลกันนะผม ผมว่า ผมจะวาดเป็นรูปหน้าตาของคุณพ่อของคุณเลเชลนะครับผม มา อ่ะโอเค ทุกคนผมพอใจแล้ว <laughs> คือผมว่าถ้ามันยิ่งทำมันจะยิ่งเละนะครับ ชื่อผลงานนี้นะครับ นั่นก็คือ คุณพ่อที่รักลูกสุดดวงใจครับผมนะ เสิร์ฟ <laughs> คือทำนานมากอะ ลาเต้ได้แล้วครับ ขอบคุณ พ่อเธอเข้าไปหลังเวทีได้ไงล่ะ ก็เขาบอกยามว่าเขาเป็นพ่อฉันไง แล้วพ่อก็ส่งข้อความมาให้ก่อนที่จะมาด้วย บอกว่าขอให้ฉันโชคดี ฉันก็เลยให้พ่อเข้ามา ก็เขาเป็นพ่อฉันนี่นะ ตอนแรกทุกอย่างมันก็ราบรื่นดี จนผู้จัดการฉันเข้ามาน่ะ แล้ว เฮ้อ <laughs> ทำไมฉันถึงเกลียดพ่อมากขนาดนี้ก็ไม่รู้ นี่มันวงการบันเทิงนะ เขาเองก็แก่พอที่จะรู้ว่าอะไรดีไม่ดี แล้วจากนั้นล่ะ คุณเลสเตอร์บอกให้ยามพาพ่อออกไป แต่ยังให้พ่ออยู่ในงานได้ ฉันเห็นพ่ออยู่ในฝูงชน อย่างน้อยคอนก็ราบรื่นดีใช่ไหมล่ะ ใช่ ดีกว่าตอนที่เราทะเลาะกันหลังเวทีอีก ทุกอย่างมันดีไปหมดเลย ฉันเป็นคนแรกที่ขึ้นเวทีหลักด้วย ถ้าเป็นปกติคนมักจะไม่สนใจหรอกว่าใครขึ้นเป็นคนแรก แต่ว่าโชว์ของฉันมีคนรอดูเป็นพันๆเลย ก็ดีนะครับ เยี่ยมนี่ แล้วจากนั้นเธอก็ไม่ได้อยู่ในงานต่อหรอ ก็ไม่เชิงหรอก ฉันแสดงเสร็จ ก็มีงานแถลงต่อทันที งานแถลงหลังจากแสดงเหรอ ใช่ เมื่อวานก็แค่การอุ่นเครื่องน่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นแค่งานเล็กๆ แต่เพราะมีนักข่าวเป็นสิบๆคนรอสัมภาษณ์ฉัน เราก็เลยตัดสินใจจัดงานพบปะกันขึ้นน่ะ ก็ดีแล้วนี่ แปลว่าเธอก็กลับมาเฉิดฉายอีกแล้วล่ะสิ ก็คงงั้นแหละ ต้องขอบคุณคุณเลสเตอร์นะ ฉันว่าเป็นเพราะตัวเธอเองมากกว่า จริงผมก็ว่างั้นครับ แต่ว่าผู้จัดการเธอก็คงใช้เส้นตัวเองเหมือนกัน ฮึม แล้วทำไมเธอถึงมาที่นี่ล่ะ เฮ้อ ก็เรื่องพ่อนะสิ ฉันบอกให้พ่อมาที่นี่ตอนเย็น เราต้องมาเคลียร์กันให้จบ เขาต้องหยุดมายุ่งกับผู้จัดการของฉันได้แล้ว แล้วช่วงเย็นก็เป็นช่วงเดียวที่เราจะมาเจอกันได้ เพราะฉันก็ต้องไปปาร์ตี้ของคุณเลสเตอร์ต่อ ปาร์ตี้อะไรหรอ เขาจัดงานให้กับ VIP กับศิลปินในสังกัดเขาน่ะ ในคลับย่านเบลทาวน์ จะดีหรอ ที่ไปโดยไม่มีผู้ปกครองน่ะ ฉัน18แล้วนะ ฉันโตพอแล้ว ก็ใช่ แต่เธอต้อง21นะ ถึงจะเข้าคลับได้น่ะ แต่รอบนี้ไม่ใช่ เพราะคุณเลสเตอร์เขาเป็นผู้จัดการของฉัน และเขาก็จัดงานดีด้วย จะดีจริงเลอ ก็ต้องดีนะสิ ไม่หรอก ฉันรู้ว่าเธออ้างชื่อเขาได้ แต่ฉันว่าเขาคงไม่ทำอะไรดีๆกับเธอหรอก ทำไมล่ะ ก็ฉันเป็นผู้ ไม่เลยเรเชล เธอเคยเห็นงานที่เขาจัดบ้างไหมล่ะ เออ ก็ไม่ แล้วเธอเคยเหรอ ก็ไม่เชิงหรอก แค่เคยได้ยินมาบ้าง ได้ยินอะไรมาล่ะ ก็แค่รู้ว่าเขาจัดปาร์ตี้เป็น ก็เดี๋ยวนี่ นั่นไม่นับว่าเป็นเรื่องดีนะ การจัดปาร์ตี้เป็นน่ะ อาจจะแปลว่าทำอย่างอื่นเป็นด้วยเหมือนกัน ผมว่ามันมีสิ่งที่แบบผมติดอยู่ในใจเหมือนกันนะครับ ฉันไม่รู้ล่ะว่าเธอพูดอะไรกันแน่ เดี๋ยวเธอก็รู้เอง ถ้าเธอยังให้เขาเป็นผู้จัดการต่อไปนะ ส่วนตัวแล้วฉันไม่ติดเรื่องปาร์ตี้แบบนี้หรอก แต่นี่เลี่ยนชวนคนที่อายุไม่ถึงเข้างาน ฉันว่ามันก็เกินไปหน่อยอะนะ ยินดีตะหา เดี๋ยว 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 คุณเฮนได เหมียว เดี๋ยวทำไมคุณเฮนไดมาสภาพเนี้ย หืม อะไรกันเนี่ย ไม่นะ พ่อ หา เลเชล นี่คุณเฮนไดเหรอ ใช่ พ่อ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ปังปิ้ง ช่วยชงนมให้พ่อฉันหน่อยได้ไหม ขอละ นมเฉยๆเหรอ แค่นมเฉยๆ เหมียว โอเค คุณเฮนไดไปโดนอะไรมาเนี่ย ผมว่าไปทะเลาะกับผู้จัดการแน่เลยครับ นี่ โอ้ตายแล้ว ขอบคุณค่ะ ทนไว้ก่อนนะพ่อ ใครก็ได้เรียกรถพยาบาลที พวกเขากำลังมาครับ ฉันโทรให้ละ ขอบคุณค่ะ ฉันติดต่อหมอของเนโกะมิมิไว้ให้ด้วยเหมือนกัน เธอออกกลับไปแล้ว แต่ตอนนี้กำลังกลับไปโรงพยาบาลน่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นไงต่อ ถ้าไม่ได้พวกคุณช่วยไว้นะ ไม่เป็นไรแล้วครับ มากันแล้ว ฉันจะไปกับเธอด้วย โอเคค่ะ โอเค ตาบวมมาเลยทุกคน ให้ตายสิ ประหลาดจริงๆนะ ว่าไหม ใช่ เกิดอะไรแบบนี้ ที่ร้านนายมา2วันติดแล้วนะ แต่อย่างน้อยก็มีคนคิดว่าร้านนาย เป็นที่ที่ควรมาเมื่อต้องการความช่วยเหลือนะ ถูกเพลงเลย หายากนะ ที่เธอจะมองร้านฉันในมุมดีๆน่ะ ก็ฉันเป็นขาประจำของร้านนายนี่ จริงไหมล่ะ ก็ต้องเข้าใจอยู่แล้ว หวังว่าคุณเฮนไดจะไม่เป็นอะไรมากนะ ก็หวังว่าอย่างนั้นแหละ อย่างน้อยเขาก็อยู่กับหมอแล้ว แล้วคืนนี้เธอจะทำอะไรต่อ เมื่อกี้ก็วุ่นวายอยู่เหมือนกัน แต่ฉันจะทำงานต่อละ งั้นก็เต็มที่นะ จัดไป โอเค เหมือนจะจบแล้วครับ ชารัสเซีย รัสเซียก็แค่ชื่อ แต่จริงๆแล้วคือชาจากอเมริกา โอเค ต่อไปเป็นวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคมนะผม ถ้าเอาตามโลกความเป็นจริงก็คือ 4 ตุลาก็เป็นวันเกิดของผมเนาะ แต่ว่ามันก็ในโลกความจริงก็คือมันก็เลยมานะครับ ไม่ได้มีอะไรนะ อ่ะ กดต่อ เดี๋ยวเรามาอ่านข่าวของวันนี้ก่อนที่เราจะปิดคลิปกันแล้วกันนะครับ โดยที่ข่าวของวันนี้นะครับผมเป็นข่าวของ ต้องพูดข่าวของ วันที่เราจะได้เล่นในวันต่อไปเนาะ อ่ะ ก็จะมีข่าวย่อยนะครับ เกิดเหตุทะเลาะวิวาทระหว่างงานโคเชล่า ล่าสุดผู้ก่อเหตุถูกตำรวจควบคุมตัวแล้ว น่าจะเป็นตรงนี้แน่เลยครับที่ว่า อ๋อ แสดงว่าคุณเฮนไดครับ อาจจะ ไม่ได้ไปทะเลาะกับผู้จัดการหรือเปล่าครับ แต่ว่า มีเรื่องกันในงานอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อาจจะคุณเฮนไดเนี่ยอาจจะโดนลูกหลงหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็ต้องมารอดูใน วันพรุ่งนี้เนาะ แล้วก็ข่าวต่อไปนะครับ ถึงแม้จะมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้น งานโคเชล่าก็ยังคงดำเนินต่อไป แล้วก็ข่าวใหญ่ของวันนี้นะครับ นั่นก็คือตำรวจบุกทลายปาร์ตี้ลับหลังงานโคเชล่า ซึ่งทางตำรวจได้ให้การว่านี่เป็นปาร์ตี้มั่วเซ็กและเล่นยาที่ใหญ่ที่สุดแห่งปี โอ้ เนี่ยทุกคนมันเป็นสิ่งที่ผมคิดไว้เลยนะครับ ผมว่านะ ถ้าคุณเรเชลเนี่ยไปร่วมงานปาร์ตี้ของผู้จัดการอ่ะ เผลอๆมันก็คงไม่พ้นอะไรที่แบบมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่งเอาจริงๆแบบ ผมว่าคุณเฮนไดอ่ะเขามองขาดตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้วเว้ยว่าคุณ เลสเตอร์อ่ะเขาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สุดท้ายอ่ะมันจะไปจบลงที่ตรงไหนนะทุกคน มันก็น่าจะประมาณนี้นะครับ มันเลยทำให้แบบคุณเฮนไดเนี่ยไม่ถูกชะตากับคุณเลสเตอร์เนาะ แล้วก็ต้องการที่จะ มาดูแลลูกสาวเองนะครับผม โอ้โหผมเข้าใจหัวอกเลยอะ แต่สุดท้ายก็คือเรายังไม่รู้นะครับว่างานปาร์ตี้นี้เนี่ยมาเป็นของผู้จัดการจริงหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับผม ส่วนเรื่องราวในวันนี้ครับก็ค่อนข้างที่จะดุเดือดเหมือนกันนะครับผม ในส่วนของคุณกาล่าเนี่ยก็ได้รู้เรื่องถึงปัญหาในโรงพยาบาลนะผมที่ว่ามีการพาดหัวข่าวที่มันออกมาแรงๆใช่ไหมผมทำให้บางคนที่เขาแบบไม่ได้อ่านเนื้อความข่าวข้างในเนี่ยก็ไปตีความจากแค่หัวข่าวแล้วก็ทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันได้แบบเยอะมากๆนะคน ซึ่งเอาจริงๆอ่ะในความเป็นจริงในโลกของเราเนี่ยก็มีให้เห็นกันนะครับที่ว่าเราเนี่ยจั่วหัวข่าวขึ้นมาแรงๆเพื่อแบบ ดึงยอด engage คนดูเนาะทำให้แบบคนดูเนี่ยไม่เห็นข่าวได้เยอะขึ้นแต่ว่าเอาจริงๆแล้วบางทีแบบข่าวมันแทบไม่ได้มีอะไรเลยทุกคนแล้วก็แบบ ทำให้แบบมันเกิดเหตุที่มันร้ายแรงขึ้นมาได้นะครับก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้เหมือนกันนะครับที่ว่า มันก็มีหลายๆสื่อเนาะที่แบบชอบจั่วหัวมาแรงๆเนาะ ส่วนเรื่องครอบครัวระหว่างคุณเรเชลกับคุณเฮนไดเนี่ย ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพ่อลูกคู่นี้เนี่ยจะกลับมาคืนดีกันได้เมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาสมควรที่ผมจะต้องขอปิดร้านไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ของร้านนะครับผม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย
The older I get, the more that I see. My parents aren't heroes, they're just like me. And loving is hard, it don't always work. You just try your best not to get hurt. I used to be mad, but now I know sometimes it's better to let someone go. It just hadn't hit me yet. The older I get.